คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ผมมีแท่นชาร์จมือถือคุณภาพสูงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก BLISSTECH ที่จ่ายไฟแรง แถมตัวเนี่ยเล็กกว่าตามท้องตลาดทั่วไปมาเสนอให้เฮีย
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
ราคาก็ไม่แพง 7 ใบแดงมีทอน แต่ถ้าเฮียจะปัดไปเป็น 7 ใบแดงเลย ก็ได้นะครับ ถือว่าให้ทิปพวกพนักงานผมไป
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า
แต่เฮียจะไม่ได้แท่นชาร์จที่จ่ายไฟแรงแบบ PD 33 วัตต์ ที่ช่วยถนอมแบตมือถือเฮีย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เฮียใช้ชาร์จด้วย แถมตัวนี้เนี่ยเฮียไม่ต้องพกสาย เพราะตัวนี้ผมมีสายมาให้ในตัว ยืดหดเก็บเองได้ แถมชาร์จพร้อมกันได้ถึง 4 อุปกรณ์ ขนาดก็เล็กลงกว่าเดิม ต่อให้เฮียไปได้ที่อื่นถูกกว่า ยังไงเฮียก็ต้องมาจบที่ผมอยู่ดี และสิ่งที่เฮียกำลังจะพลาดคือการรับประกัน 2 ปีเต็ม เสียผมไม่ซ่อม ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันที แถมยังมีทีมงานคอยดูแลตลอดการใช้งาน และที่สำคัญนะ ถ้าเฮียใช้แล้วเฮียรู้สึกไม่พอใจ ผมยินดีคืนเงินให้ภายใน 7 วันเลย
คุณชื่ออะไร
BLISSTECH THAILAND ครับ